แดนแดนแดนวันนี้นะคะพบกับตองอีกแล้วนะคะ ซึ่งตองมาจากช่อง YouTube Coconut Club นะคะ วันนี้จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์แปรรูปจากน้ำมันมะพร้าวชุมชนบ้านป่าละอูภูช้างค่ะ ซึ่งชุมชนบ้านป่าละอูนะคะ มีผลิตภัณฑ์มากมายเกี่ยวกับน้ำมันมะพร้าวค่ะ ประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวนะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณ ช่วยดูแลรักษาเส้นผมให้นุ่มสวยเงางามค่ะ อีกทั้งยังช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรงอีกด้วยนะคะ ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบสมองค่ะ ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญในไขมันด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวแปรรูป ป่าละอูภูช้างนะคะ มีมากมายนะคะ อาทิเช่น ครีมอาบน้ำน้ำมันมะพร้าวนะคะ สเปรย์หอมกลิ่นส้มค่ะ น้ำมันหอม บำรุงผิวกลิ่นดอกจำปีร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ สบู่เหลวน้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของ ชุมชนบ้านป่าละอูภูช้างนะคะ มีประโยชน์ครบรอบทั่วจักรวาลนะคะรักสามารถรักษาโรคดูแลผิวพรรณดูแลเส้นผมบำรุงร่างกาย และมีสรรพคุณอื่นๆอีกมากมายค่ะ น้ำมันหอมบำรุงผิวกลิ่นดอกจำปีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งกลิ่นของน้ำมันหอมนะคะนั้น นั้นจะช่วยปรับสมดุลของร่างกายจิตใจ ทำให้ดูชุ่มชื่น อารมณ์ดีขึ้นนะคะ สบู่น้ำมันสบู่เหลวน้ำมันมะพร้าวนะคะ มีส่วนผสมของน้ำมันมะพร้าวที่ได้จากธรรมชาติ ช่วยผิวของคุณดูสดชื่นผ่อนคลายเช่นเดียวกับสบู่น้ำมันมะพร้าว และยังมีกลิ่นหอมของน้ำมันมะพร้าวนะคะ ซึ่งเป็น กลิ่นที่เป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ ครีมนวดผมน้ำมันมะพร้าวนะคะ เพื่อรักษาเส้นผมถนอมเส้นผม ทำให้เส้นผมมีความนุ่มลื่นชุ่มชื้นมากขึ้นค่ะ ช่วยฟื้นฟูผมแห้งเสียที่เกิดจากสารเคมีและความร้อนนะคะ และยังมีกลิ่นหอมๆของน้ำมันมะพร้าวอีกด้วยค่ะ สเปรย์หอมปรับอากาศกลิ่นส้มนะคะ เป็นสเปรย์ที่ลดกลิ่นอับนะคะ เป็นสเปรย์ที่สกัดมาจากธรรมชาติไม่มีสารเคมี หรือสารเจือปนแน่นอนค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ